สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ก็คือราคายางพาราประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2566 นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าราคากลางยางพาราวันนี้จะราคาเท่าไหร่กันบ้างค่ะ เริ่มเลยนะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ค่ะ ก็คือวันนี้นะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 52 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ค่ะ ต่อมานะคะมาดูประกาศราคากลางเปิดตลาดของยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% ค่ะ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ 52 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 54 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ ราคากลางอยู่ที่ 44 บาท 77 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับยาง 4 ชนิดวันนี้ก็คือวันที่ 6 ธันวาคม 2566 นั่นเองค่ะ